สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ โฉมแชมป์แบบนี้เลย ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สภาพรถสวยๆ เดิมๆ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ รายละเอียดรถสวยเดิมๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ติดต่อหาปุ้ยได้โดยตรงค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ สีดำสภาพสวยเดิมแบบนี้ รถสวยน่าสนใจอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าจะได้แม็กเดิมโรงงานเป็นยางมิชลินนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ เรื่องเรื่องยางนะคะ เราจะตรวจเช็คให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะส่งมอบรถนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถนะคะ เรานะคะ ตรวจเช็คให้อีกหนึ่งรอบเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็นโฉมแชมป์ปี สองพันสิบสามจุดสิบสาม แท้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรค่ะ นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวจอนะคะ สามจุดศูนย์ วี ขับสี่นะคะ จะ เป็นตัวค่อนข้างที่จะท็อปกันเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เบาะหนังสีครีมนะคะสำหรับ Toyota Fortuner สีดำนะคะ คันนี้เป็นรถโฉมแชมป์ปี สองพันสิบสาม นะคะ เบาะนะคะ สภาพภายในค่อนข้างดูสะอาดสะอ้านมากๆเลย Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ วี ขับสี่ นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หรือลูกค้าสนใจจะเข้าดูรถนะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี คันนี้นะคะรายละเอียดรถสวยเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ แถมพรมกระดุมมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในนะคะดูสะอาดสะอ้านรถไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสองต้นๆนะคะ เครื่องมือนะคะ แม่แรงอยู่ครบ นะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner สีดำคันนี้ค่ะ นี่จะเป็นตัวขับสี่ นะคะ ขับสี่ four wheel drive นะคะ สนใจดูรถได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพค่ะ นะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้เลยนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมเลยนะคะบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เอกสารแสดงรายได้นะคะ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน ลูกค้าอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็สามารถออกรถได้ค่ะ ค้าขายนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็แจ้งมาได้เลยค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ อัปเดตรถสวยสภาพดี หารถใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ